สวัสดีค่ะ วันนี้ Billboard รายงานว่าสัปดาห์นี้ลิซ่าได้สร้างสถิติใหม่ค่ะ เป็นศิลปินหญิงคนแรกนะคะ ที่ได้ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard Hot Trending Song โดยเพลง LALISA นะคะ ขึ้นนำมา 45%สู่ 1,500,000 ทวิตเตอร์ค่ะ ซึ่งกล่าวถึงในสัปดาห์ของวันที่ 22-28 กรกฎาคมนี้นะคะ การแท็ก การ mention การรีทวิตเตอร์อาจจะมีผลในส่วนนี้ด้วยค่ะ เพลง LALISA นะคะยังเป็นเพลงช้าที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง 41 สัปดาห์ค่ะ และปัจจุบันยังเป็นเพลงของศิลปินหญิงเพียงหนึ่งเดียวใน 10 อันดับแรกนะคะ ที่มี 2 เพลงด้วยค่ะ ก็คือเพลง LALISA ได้อันดับ 1 และเพลง Money ได้ที่อันดับ 3 ค่ะ น้อง Money ก็อยู่มาถึง 33 สัปดาห์เลยค่ะ ยินดีกับลิซ่าด้วยนะคะที่ได้สถิติใหม่ เป็นศิลปินหญิงคนแรกที่ได้ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard Hot Trending Song ค่ะ วันนี้นะคะทาง Bvlgari ก็มาปล่อยคลิปวิดีโอของลิซ่าในแคมเปญ Diva Dream Jewelry Collection ค่ะ แคมเปญนี้นะคะก็สวยหรูมากเลยค่ะทุกคน ลิซ่ามาในชุดสีขาวเรียบหรูค่ะ เครื่องประดับเพชรสุดหรูประกอบไปด้วยสร้อย นาฬิกา แหวน ลิซ่าใส่แล้วดูสง่างามมาก เดินสับๆออกมาเหมือนนางแบบเลยค่ะ ใครจะมาสู้เธอ เรื่อง inner อินใจนี่ต้องยกให้นางเลยค่ะ ขณะที่เดินมานะคะ ความเคลื่อนไหวของร่างกายเนี่ย ก็สามารถสะกดสายตาดึงดูดผู้พบเห็นให้ไม่ละสายตาเลย ยังกับต้องมนต์สะกดเลยค่ะ ถ้าเป็นลูกค้าตอนนี้นะ คือรีบควักเงินในกระเป๋าออกมาแล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะคือสวยเลอค่ามากๆ และแคมเปญโฆษณาใหม่นี้จะอยู่ใน Vogue Korea ฉบับเดือนสิงหาคมด้วยค่ะ ก่อน comeback นี้นะคะ ลูกสาวก็ขอมาขายของก่อนนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้นะคะ แชยองกับจีซูไปดูหนังรอบ premiere เป็นเรื่องฮันค่ะ แล้วแฟนคลับเนี่ยก็สังเกตสีผมของโรเซ่ว่าเปลี่ยนไป โดยตรงโคนผมนะคะเป็นสีดำค่ะ ส่วนที่เหลือเป็นสีเดิมเลยค่ะ ของจีซูก็เป็นสีดำเหมือนเดิมนะคะ ส่วนของลิซ่าคือไม่รู้นะว่าทรงไหนสีไหนไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ ตอนนี้คือสงสารผมน้องมาก ขอแค่ไม่ทำร้ายสุขภาพผมน้องก็พอค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ